ไปส่งรถกับน้องป๊อปกันค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้นะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford IMA ราชพฤกษ์พระราม 5 พามาเก็บอีกหนึ่งคันนะคะ กับซีรีส์ไปส่งรถกับน้องป๊อปกันนี่เลย คันข้างหลังเรานี้นะคะ Everest Trend นั่นเองนะคะ ส่วนลดนะ 148,000 บาทนะคะ จากราคาเต็มนะ 1,397,000 บาท เหลือเพียง 1,240,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งคันนี้นะ เขาเป็นเครื่องดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ มาให้ 6 สปีดและโหมดการขับขี่ที่มีมากถึง 4 โหมดนั่นเองนะคะ พร้อมในทุกๆสถานการณ์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แรงม้าของเขานะคะอยู่ที่ 170 แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเอง พร้อมลุยทุกที่ทุกสถานการณ์ ไปดูกันเลยค่ะว่ารถคันนี้นะแต่งอะไรเพิ่มไปบ้างนะคะ อย่างที่พี่ๆเห็นเลยนะคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะ ซึ่ง ตัวสีขาวมุกของรถคันนี้นะคะ จะต้องทำการเพิ่มเงินนะ 12,000 บาทนะคะสำหรับค่าสีเนาะแล้วก็ทางด้านหน้านะคะ มีอะคริลิกคำว่า Everest ด้วยนะคะ ตรงนี้รถเดิมๆอ่ะไม่ได้มีมาให้นะคะ แต่ว่าก็ติดให้เพิ่มลูกค้าไปด้วยเนาะเพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะทางด้านหน้าเป็นกระจังของ Victor นะคะ Victor V2 นั่นเองรุ่นยอดฮิตรุ่นตัวสวยของเราเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED นะด้านบนนะคะ ทั้งหมด 3 ดวงด้วยกัน ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีขาวแบบนี้ หรือว่าอยากได้ไฟสีส้มนั่นเองนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย และด้านหน้านี่โลโก้พี่ม้ามัสแตงของเรานะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะว่าจะติดไหมหรือว่าจะไม่ติด แล้วถ้าติดอยากได้ไซส์เล็กแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังเลือกสีได้อีกต่างหากนะว่า สีเงิน สีทอง สีดำ สีแดง สีชมพู สีไหนถูกโฉลกก็ได้หมดเลยทุกๆสีนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านล่างของรถคันนี้นะ คันนี้นะคะมีเอเวอเรสต์ก็ต้องมีชุดแต่งวิกเตอร์นะนี่เขาเรียกว่าคู่ขวัญนะคะ มาพร้อมกันอยู่แล้วเนาะคันนี้นะคะเลือกลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะทำเป็นสีขาวดำนะคะ อย่างที่พี่ๆเห็นเลยเนาะ ก็ตัวชุดแต่งวิกเตอร์ตรงนี้ค่ะ เราไม่ได้ถอดกันชนเก่าออกนะ เราทำการติดชุดแต่งที่เป็นตัวสเกิร์ตอันนี้ค่ะ ครอบเข้าไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว warranty ตัวรถนะคะยังอยู่ครบถ้วนนะ แล้วก็เรื่องการติดตั้งนะคะ ตรงนี้เราจะมีขอบซิลิโคนให้ด้วยนะ เพื่อป้องกันฝุ่นนะคะ แล้วก็น้ำต่างๆ เข้าไปขังอยู่ในชุดแต่งของเรานั่นเองนะคะ นี่แนบเนียนสวยงามเรียบกริบขนาดนี้นะคะ สุดยอดเลยใช่ไหมมาดูข้างๆกันค่ะว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้นะ ลูกค้าเลือกกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็เลือกตัวครอบไฟหน้านะคะ ให้เป็นสีดำเงาเหมือนกันนี่ พอใส่ครอบไฟหน้าเราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเป็นสีดำเงาอีกต่างหากนะ สวยมากๆนะคะ ไฟ LED นะคะของรถคันนี้นะ ไฟหน้าเดิมๆนะคะ เป็นไฟ LED อยู่แล้ว เป็นทั้งไฟหน้าแล้วก็ตัวไฟ Daylight ด้วยนะคะ รูปตัว C อันนี้นะนี่ เป็น LED ให้แล้วนะคะ ทั้งเส้นแล้วก็เปิดปิดให้อัตโนมัติเลยนี่ ไม่ว่าจะอากาศมืดครึ้มนะคะกลางคืนหรือว่าลงอุโมงค์ไฟหน้าเขาก็จะติดให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ แล้วก็นี่ตัว LED นะคะที่มาพร้อมกับกระจังหน้า เป็นทรงหยดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่า ตัวไฟ LED ตรงนี้ค่ะ อยากได้เป็นสีขาวหรือว่าอยากได้สีฟ้านี่เป็นยังไง เลือกได้นะคะ เลือกได้ตามใจเลย แล้วก็ทางด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน พร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ที่ทำให้การขับขี่ของพี่ๆทุกคนนั้นดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเวลาหมุนพวงมาลัยนะหมุนไปทางไหน ไฟตัดหมอกด้านนั้นเขาก็จะติดให้นะคะ โดยอัตโนมัติเลยนี่เป็นยังไงคะ สวยงามไม่พอนะคะ ยังช่วยพี่ๆในทุกๆการขับขี่ด้วยนี่ มาดูด้านข้างกันเลยค่ะว่าด้านข้างของรถคันนี้นะ มีอะไรอีกบ้างนะคะ ที่เห็นใหญ่ๆโตๆอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 20 ลายก้าน Y นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นลายก้าน Y แบบตัวเล็กนะคะ จะไม่ใช่ลายก้าน Y ใหญ่เนาะถ้าลายก้าน Y ใหญ่เขาก็จะแบบว่าจะหนาจะใหญ่กว่านี้นะคะ อันนี้เป็นก้าน Y เล็กมันก็จะดูถี่ดูแบบซี่เล็กกว่านะคะ แล้วก็จะดูเต็มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับยางของดีเซนตินะคะ เป็นยาง AT เนาะพร้อมในทุกๆสถานการณ์ พร้อมในทุกๆสภาพถนนเพราะเขาคือยาง All Terrain นั่นเองนะคะ แล้วก็คิ้วล้อตรงนี้ที่พี่ๆเห็นอยู่นะคะ เป็นคิ้วล้อที่อยู่ในชุดของ Victor นะ ตรงนี้เรียกว่าลายฟันเฟืองนะคะ เป็นขนาด 3 นิ้ว เขาก็จะโป่งออกมานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะรับกับแก้มยางนะ รับกับหน้ายางตรงนี้นะคะ ให้ fitment เขาดูดีดูหล่อดูเหล่ท่อดูสวยงามขนาดนี้นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะว่ารถคันนี้มีอะไรอีกบ้าง ที่เห็นเด่นชัดขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ การ wrap หลังคานั่นเองนะคะ ครึ่งคันจริงๆแล้วอ่ะลูกค้าสามารถเลือกได้นะ ว่าอยากได้สีดำเงานะคะ หรือว่าอยากได้สีดำด้าน ถามว่าสวยไหมสวยทั้งคู่ แต่ว่าก็แล้วแต่พี่ๆชอบนะคะ แต่น้องต้องบอกตัวนี้ก่อนว่าถ้าเป็นสีดำเงานะคะ เขาจะมีข้อเสียหนึ่งอย่างคือเขาจะเป็นรอยขนแมวค่อนข้างง่าย แต่ทำไมคะเพื่อรถสวยเรายอมได้นะคะ แล้วก็หูกระจกด้านข้างนะคะ ถ้าเดิมๆนะเขาจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แต่ว่าอันนี้น้องใส่ตัวที่ครอบกระจกให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ ไม่ต้องคอยสะกิดคนข้างๆนะคะ ให้มาเธอปรับกระจกให้เราหน่อยสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป เพราะว่าเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายใช่ไหมล่ะคะ มาดูกันต่อเลยว่ารถคันนี้มีอะไรอีกบ้างนะคะ อย่างที่น้องบอกไปว่า รถคันนี้เป็นรุ่นเทรนนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากแต่งทรงสปอร์ตเนาะก็จะเพิ่มอะคริลิกนะคะคำว่าสปอร์ตให้ 3 จุดเลย ก็คือประตูหน้านะคะ2ฝั่งแล้วก็ด้านฝาท้ายด้วยเนาะและตรงนี้นะคะตัวมือจับปกติแล้วอ่ะพี่ๆอาจจะเห็นนะว่าเอ้ยใส่รองเบ้ามือจับกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าเลือกที่จะไม่ใส่นะคะแล้วก็ใส่แต่ตัวที่ครอบมือจับอย่างเดียว แต่ว่าตัวรองเบ้าไม่ได้ใส่นะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรก็อาจจะดูแตกต่างไปนิดนึง แต่ก็สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องการใช้งานนะก็สามารถปกป้องมือจับได้นะ บางทีเล็บเอยอะไรเอยนะคะ จะไปข่วนเขานะไม่ต้องห่วงเลย มาดูด้านในดีกว่าน้องมีสะพายรออยู่ มาดูเลยว่าข้างในเรามีอะไรบ้างนี่ หน้าตาดูดีใช่ไหมล่ะคะ ตัวเบาะนะคะ ของทางฝั่งคนขับนะ จะเป็นการปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางแล้วเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัย1ไฟฟ้า 100% นะคะ จอคนขับขนาด 8 นิ้ว จอกลางนะคะ Sync 4A ขนาด 10 นิ้ว แล้วก็มี Wireless Charger มาให้นะคะ แล้วก็มีตัว USB มาให้ด้วยทั้งหมด 2 type เลยด้วยกัน คันนี้นะติดกล้องบันทึกหน้าหลังด้วย และ เห็นอะไรแวบๆไหมคะ เห็นอะไรแวบๆไหม สักนิดนึงนะนี่ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกที่จะติดตั้งพรม 6D ไปด้วยนะคะ เป็นไงหน้าตาดูดีสวยงามนะ อันนี้สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นด้ายสีครีมนั่นเอง แต่ว่าสีไม่ได้มีแค่สีเดียวนะ ถ้าพี่ๆถูกโฉลกกับสีไหนสีดำ สีแดง สีครีม สีส้ม หรือสีไหนๆ น้องมีให้เลือกสีเขียวก็มีสีน้ำเงินก็มีนะ เลือกได้เลยนะคะ หลายๆ สีเลยนะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะของรถคันนี้นะ ตัวฝาถังนะคะ ติดข้อฝาถังน้ำมันไปให้ด้วยนะคะ เป็นแบบสีดำเงานะ เพื่อที่จะทำไมคะ ปกป้องสีของรถเรานะคะ นอกจากสวยงามแล้วนะ สะดวกสบายด้วยนะคะ แล้วก็ปกป้องสีของตัวรถเราได้ด้วยนะคะ คันนี้อย่างที่น้องบอกนะคะ เติมดีเซลนะ 80 ลิตรเต็มถังนะคะ วิ่งได้ไกลแน่นอนค่ะ มาดูด้านท้ายก็เลยว่าด้านท้ายรถคันนี้มีอะไรอีกบ้างนะคะ มาด้านท้ายนะคะ เดิมๆนะเขาจะมีกล้องมาให้นะคะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันเวลาถอยนะคะเขาก็จะโชว์ที่หน้าจอ Sync 4A ตรงกลางนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่น้องบอกนะว่ามีอะคริลิกคำว่าสปอร์ตด้วย อาจจะแปลกตานิดนึงนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นเทรนแล้วลูกค้าเลือกที่จะทำไมคะ นี่เปลี่ยนตัวไฟท้ายนะคะ ทั้งชุดเลยถ้าเทรนเดิมๆนะเขาจะไม่มีตัวไฟ LED Signature ตรงนี้มานะคะ แต่ลูกค้าเลือกที่จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ก็จะเลท่อหล่อเท่กันอย่างนี้เลยนะนี่ แล้วรุ่นเทรนนะคะ ฝาท้ายเขาไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ไหมแต่ทำไมคะ ติดตั้งเพิ่มได้นะคะนี่ สวยงามสะดวกสบายใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าบางทีพี่ๆอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฝาท้ายน้องป๊อปมันหนักจังเลย ถ้าพี่ซื้อรุ่นเทนไปอย่างเงี้ยค่ะ สามารถติดตั้งเพิ่มได้ไหม ติดตั้งได้นะคะทำได้อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะติดตั้งฝาท้ายเพิ่มด้วยเหมือนกันนะคะ และเห็นนะคะนี่เป็นยังไงพรม 6D นะสีน้ำตาลนะคะ ถ้าติดตั้งแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย สวยงามหรูหราเลยนะคะ นอกจากจะสวยแล้วเขาก็ยังทำไมคะ ปกป้องรถของพี่ๆได้ด้วยนะ จากรอยขีดข่วนต่างๆนะคะ นี่เห็นไหมพอมีฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็สะดวกเลยนะ คอยหลบเขาอย่างเดียวนะคะอ่ะแล้วก็ทางด้านล่างนะคะ ตัวชุดแต่งเป็นของ Victor เหมือนกัน ลูกค้าเลือกท่อหลอกด้านหลังนะคะ เป็นแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นสีโครเมียมด้วย เลือกที่จะทำสีตรงนี้พี่ๆเลือกทำสีได้นะคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกที่จะทำสีเป็นดำขาวดำหรือว่าจะทำดำล้วนทั้งชิ้นก็ได้นะคะ อยากทำสีตรงไหนเส้นไหนยังไงบอกได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับรถคันนี้นะ Everest Trend แต่งสปอร์ตแบบของแท้กันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะ Everest Ranger หรือว่า Raptor นะคะ ก็ ติดต่อป๊อปได้นะคะที่ 0841465241 ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาเจอกันได้นะคะ ที่โชว์รูม Ford IMA ราชพฤกษ์พระราม 5 พี่ๆคนไหนบ้านใกล้เรือนเคียงนะ อยู่ไม่ไกลมากน้องเอารถไปทดลองขับให้ได้ที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็เรื่องไฟแนนซ์นะไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่โชว์รูมน้อง มีพี่เจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อนะคะ คอยดูแลคอยดันให้ทุกเคสอย่างแน่นอน ติดต่อป๊อปได้นะคะที่ 0841465241 แล้วให้ป๊อปได้เป็นที่ปรึกษาของพี่ๆทุกๆคน อย่าลืมโทรมานะคะ